สามสองหนึ่ง action สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีครั บ เราอยู่กันที่
สวัสดีแต่
โอเค วันนี้รายการของเราชื่อรายการว่า เสวนา
ภาษาเด็ก
โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะให้เด็กๆแนะนำตัวกันก่อนนะครับ ทีละคนนะครับ ฟัง ฟังคนสวยก่อนแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้ำหวานค่ะ
น้ำหวานนะครับ สวัสดีค่ะ
พี่ฟัง
เอาใหม่นะครับ สวัสดีก่อน สวัสดีแล้วรายงานตัว
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้ำส้ม
ชื่ออะไรครับ น้ำน้ำส้มนะครับ วันนี้มาฝั่งทางพระเอกครับผม โอ้ เอาใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเซฟครับ
เซฟนะครับ ทางนู้นครับ
สวัสดีครับผมชื่ออ๋อมครับ
น้องออมครับ วันนี้
ออมแอม
เราออมแอมโอเคครับ ผม วันนี้เราจะมาทำ
เซว่าอะไรภาษาอังกฤษ
เสวนาภาษาเหล็ก เอาทุยทุยเสวนาภาษาเด็กนะครับ คืออะไรนะครับ เดี๋ยวทุกคนนะครับ รอติดตามนะครับ เราจะมาเล่นเกมหน้านิ่ง ห้ามใครหัวเราะนะครับ ทุกคนห้าสี่สามทุกคนต้องหน้านิ่งก่อนสามสองหนึ่งหน้านิ่ง อย่าหัวเราะครับ ผมผมจะดูไปทีละคนนะครับอย่าหัวเราะครับอ่าหน้านิ่งก่อนครับปุ๊บ โอเค คนนี้ได้แล้วนะครับ <laughs> อันนี้หน้านิ่งครับ อ๋อม <laughs> หน้านิ่งก่อนหน้านิ่งโอเคหน้านิ่งก่อนแล้วเราจะเริ่ม ผมจะร้องเพลงนะครับ ให้ห้ามให้ทุกคนหัวเราะนะครับ ห้ามทุกคนหน้า หัวเราะให้ทุกคนหน้านิ่งนะครับสามสอง
แล้วอะไรก็ไม่รู้นะ
เอาเอาเพลงอะไร
อะไรอื่น
เอาเพลงอื่นนะโอเคครับเอาเพลงอื่นครับ สามสองหนึ่งหน้านิ่งกันก่อนนะครับห้ามหัวเราะ สวัสดีวันนี้ เราจะมา ร้องเพลง ทุกคน
เอายังไง แบบอื่น
คัดคัด ห้าสี่สามสองหนึ่งเทคสองครับมาครับ เราจะมาเปลี่ยนเกมกันครับเพราะว่าเด็กเราเส้นตื้นมากเลยนะครับ เราเปลี่ยนกัน วันนี้ เราจะมาแข่งเสียงหัวเราะของแต่ละคนนะครับ ไปกันที่พี่น้ำหวานก่อนทีละคนครับ ฮึบ ทุกคนนิ่งครับทุกคนห้ามหัวเราะตามนะครับทุกคนห้ามหัวเราะตามเอาเลยครับดังๆครับ ดังกว่านี้ครับ ข้างนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหัวเราะครับ โอเคหยุด น้ำส้มครับ เอ้ย เอ้ยครับ โอเคเอาฝั่งทางเชฟครับ หัวเราะนะ โอเคผ่านครับ ทางออมครับ นั่ง เหนื่อยแล้วครับผม อืม ไม่มีอะไรมากครับแค่สร้างสีสันให้เด็กๆวันนี้ครับเอาครับผม เดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ติดตาม
พวกเราได้นะคะ
พูดดังๆ
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย แมว ไปแล้วเว้ยร้อน
ไปปิดกล้อง